ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำ
สำราญ
โอ้โห
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดี <laughs> คุณนะทำไมดีลาคุณดีจังเลย
ก็อยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์67 อิ่มหนำสำราญค่ะ
ครับซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 67 นั่นเองครับ
ค่ะ
ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3 ครับ
วันนี้ค่ะก็แก๊ปร่วมกับน้องเจิ้นค่ะไปเป็นตัวแทนในการชิมร้านอร่อย
ใช่ฮะ บอกเลยนู่นร้านนู้นโอ้โหหอมมากเลยพี่แก้วเราต้องไปแล้วแหละเราไปแล้วแหละ
อุ้ยโอ้ยน่ากินมากรอด้วย
ครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านรัชฎาลุยสวนนะครับ
ค่ะต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านโปรดของคนชอบกินผักแล้วก็ชอบที่มีไส้เยอะๆแน่นๆเต็มปากเต็มคำเพราะว่าเขามีให้เลือกถึง9ไส้ด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูยอไส้กรอกปูอัดกุ้งปลาหมึกเห็ดหอมสาหร่ายเต้าหู้ผักสด
บอกก่อนนะคะว่าผักที่ใช้เนี่ยเขาใช้จากฟาร์มปลอดสารพิษนะคะแล้วก็พิเศษนะคะน้ำจิ้ม
ครับผม 4รสชาติด้วยกันนะครับ
ร้านนี้นะคะยังมีเมี่ยงปลาทูแป้งไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะกินแล้วดีต่อสุขภาพ ซึ่งดีมาก
ดีไหม นี่คุณผู้ชม
อร่อยมาก
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที
น่ากินมากโอ้โห
เดี๋ยวดูนะ
เฮ้ย
คุณแม่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย my god
25 บอกเลยครับว่าเป็นสูตรต้นตำรับนะครับทำใหม่วันต่อวันและจุดเด่นคือใช้กะทิสดๆคั้นเสร็จแล้วนำมาเคี่ยวเลยทำให้หอมสะอาดสดใหม่นั่นเองครับ
ทำไม โอ้โห
ข้าวต้มมัด20 บาทว่าถูกแล้วคุณดูนี่ข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้กล้วย10 บาท
แล้วจุดเด่นเขานะข้าวต้มมันมัดใหญ่นะคะเหนียวหนึบหนับนะคะไส้กล้วยถั่วดำแบบพี่เจิ้ม
บอกแล้วคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะอร่อยแบบพวกเรานะฮะอย่าลืมครับมาที่งานลิ้นติดโปรแฟร์67อิ่มหนำสำราญครับ
10 วันเต็มค่ะตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม
3
อร่อยแน่นอนค่ะกินต่อดีกว่า
ที่ต่อเลยคุณผู้ชมครับ
ให้ทายว่าจะหมดไหม
นะ เอาตามแต่ดำดำแต่ดำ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 